ครับเราก็จะมาลองยันม่าคราวนี้รหัส 3TN66 14 แรง เราก็จะคัดสภาพเกรด A นางฟ้าให้ลูกค้าทุกท่านนะครับนี่ไม่ต้องห่วงเดิมๆนะครับมาจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะ ไม่แกะไม่เปิดนะดูความสวยก่อนโอ้โหมันทอยเสียนี่น้ำตาลนี่เลย เราก็จะผ่านน้ำมาอย่างเงี้ยเนี่ยลูกค้าดูก่อนนะครับรับรองสบายใจเวลาไปใช้งานไปให้ฟังเสียงไหม สวยๆอย่างนี้ โอ้โห ฟังเสียงแล้วสบายใจนะครับ สุดยอดเลย ดูน้ำมันเครื่องหน่อยดิ โอ้น้ำมันเครื่องขึ้นดีว่ะเนี่ยแจ๋วเลยเนี่ย ขึ้นเรียบเลยอ่ะ เดี๋ยว ปิดท่อ ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน มีลมดันนะครับเดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้สุดยอดไป ไม่ผิดหวังแน่นอนครับไปใช้งานนี่มีขาดัด รุ่นนี้มีขาดัด มีขาคันเร่ง ดัดเลย แรงอัดแรงเบี่ยงไปแจ๋วๆครับ